ข่าวคุณแม่จะกินขนมครกขนมครกครกครก กินขนมครกลำก่ะเออเนี่ยเนี่ยอันไหนดำๆมาออกเด้อเนี่ยนะก้นกระทะดำๆเนี่ย เอาออกนะ
เออของไม่ใส่เนาะ
เออ กิน แรงสระผม เหม็น
อืม
แรงสระผม
ถามแบบแก
อืมเมื่อวานไม่ได้สระเมื่อวานอาบน้ำ นี่นี่นี่แอปแอปแม่ประเทือง
อืม
เนี่ยขายสิบบาทขาดทุนมีแต่จีนเนี่ยใส่ไข่สองแกนหมดเนี่ย ลำนะ
อืม
เออ อร่อยอร่อย ไม่ใส่พริก ไปทำขายได้นะเนี่ย ถ้าตกงานหมดไปทางใดล่ะ ขายแอปเนี่ย ตกงานไปทางใดละเด้อ
ให้พี่คุณทำเพื่อแม่น่ะ แม่ย้อยไปน่ะ บ่โยกน่ะ
อืม อืม อืม
ยายคนแม่กับของเอาไป
อืมจังมัน
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวก่อน ได้ไปไหนอ่ะ ตอนมา ได้รู้อีแก่ว่าเขาคิดไม่ เขาคิดไม่ถึงเนี่ย
อืม เขาทำแบนตั้งแต่เฮาเนี่ยโอ้ยอันจิ้นใหญ่มันจะจิ้นเลยเนี่ย เขาทำแบนๆนี่เนี่ยเอามาดู ใหญ่ว่ะ
แอบเนี่ยกันนะ
แอปจิ้น ลาบจิ้นแต่เจ้าเลย จิ้มบุด
เอ้ยไก่ใส่ชุดดำมาเนี่ย
ไปงานศพไผ่หม้อลูกค้าเขามีงาน
อืม
ลูกค้าคนที่ทำประกันน่ะ
ฮะ
ลูกค้าคนที่ทำประกันน่ะ
เออ เออมันใจนั่นก็ได้ไปเมื่อไรเนาะ
ไปนะโตเป็นผู้จัดการใหญ่อ่ะ
อืม
อืม ผู้จัดการใหญ่อ่ะ ไม่ใช่ผู้จัดการฝ่ายบุคคลนะผู้จัดการ
คนน่ะ
สาขา ไปอ่ะ ใส่ไข่สองแก่น ไข่ห่านนะ ใส่ไข่ห่านนะ
อืม
ไข่ห่านสองอ๋อไข่ห่านหนึ่งไข่เป็ดสอง ตำนะมาตำนะไม่ใช่นวดนะตำใส่ครกตำเลย
อื ม
มันเลยฟู
มันมาจากไหนอาหารน่ะนะ
เดี๋ยวนี้มีสี่ตัวแล้ว ตัวที่ห้ามันกำลังแอ๊บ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 ไอ้แก้วมันยังไม่ปล่อยปล่อยกับปล้นหมาแมว
มันก็ฟ้าลูกนั่นไหมล่ะ
มันตัวน้อยลงน้ำเหมือนกันอ่ะมันก็หนูกินอยู่ กินอาหารอ่ะ เป็ดโตเป็นโลมัน กระปบเป็ดโตเป็นโลเลย
ค้างอ่ะมา
อืม อืม วันนี้วันศุกร์
ใครอ่ะอะไร ภาษากันนี่
ก็เนี่ย คนเปลี่ยนเวรกัน ก็เนี่ยขนมเส้นเนี่ย อันเนี้ย อันเนี้ย แล้วก็แอปจีนเนี่ยเงินร้อยหนึ่งอ่ะ หลวงเรียนน้อยเอามาเมื่อวาน เรียนน้อยเอามาเมื่อวานเนี่ยร้อยหนึ่งอ่ะ
อืม
ขาดห้าบาทจะถึงร้อยอ่ะ เอาตังค์มาร้อยเดียวอ่ะ ถ้าซื้อผักป้อมด้วยอ่ะพอดีจับร้อยหนึ่งบอกผักป้อม ผักป้อมในตู้เย็นมีอยู่
เอนี่มาบ้านเนี่ยเอหน่อยเนี่ย
ไงฮะ
เอหน่อยนางมานี่ก็เตเนี่ย บ้าน นี่หน้าบ้านนั่นเนี่ย
อืม
บ้านเลยวะเนี่ย พระทำกลุ่ม
อืม
โหไปทำงานอยู่ ท่องทะเล
อืม
แต่มันเนี่ยเป็นครูอยู่ แม่บ้าน
อืม
อีหน่อย อีต่อย ต่อย
อืม
ต่อย
อืม กินให้หมดกินให้หมด กินเลย
เดี๋ยวกันแหละย่างไฟ กันกัน
ไปฝอยยังเรื่องของมัน อืม
ไอ้เฮ้ย
เฒ่าแล้วไปอู้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
เดี๋ยว
เฒ่าแล้วอายุจะร้อยแล้วเก้าสิบเก้าแล้วปีหน้าอีกห้าหกเดือนนี่ก็ร้อยแล้ว
เดี๋ยว
เอากินกิน อยู่ยังไงให้มันถึงร้อยนี่ล่ะร้องเพลงนะ เดือนนี้เดือนยัง ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาอีกหกเดือนอ่ะ เจ็ดเดือนอ่ะ
แม่ยกรูปได้ลอยก็เดือ
ร้อยสอง
แม่ผมหนัก
อืมร้อยสอง ร้อยสองเดือนก็ หนูจะเลี้ยงยายให้อยู่ร้อยสองปีเลยร้อยสองเดือนเบา
ให้แน่
อืม
มันก็รู้อ่ะแต่
ร้อยสองปีเลย
แต่ลอยสามปีอ่ะแม่เนี่ยก็
อืม
แม่เนี่ยก็รู้อ่ะ
อืม หรือจะเอาร้อยสิบปีกินหลายๆจะได้แข็งแรง คนบอกถึงเข่ามันไปไวมันปะแงบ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 อ่อนเนี่ยอยู่กับหนูเนี่ยไม่ต้องห่วงจะกินยังหืม หืม บอกกินข้าวก็บอกเดี๋ยวจะเอาเกลือแร่มาชงให้กิน ถ้าไม่กินข้าวไม่หิวนี่นะ
กินลาบนะ
อืม แต่
ไอ้แน่ ไอ้
อืม
ไอ้แน่
ยังติดอยู่นิ้วมือเนี่ยเนี่ยเนี่ยดำๆเนี่ยอืม ออก เอ้ หมดถ้วยเลยบัวยังมาบอกอินเดตมียังเอามากินแล้ว ผัดซีอิ๊ว กลางวันผัดซีอิ๊วไข่เหลือสี่แจนเดี๋ยวไปเอาอีก
น่
เส้นใหญ่ เส้นทิพย์ เหนียวนุ่ม สะอาดเหนียวนุ่มเนี่ยถูกหลักอนามัย บอกกินข้าวนะ
อืม
อ่าบอกกินจะจะไปละ
อ่า
จะไปทำงานจะไปทำงาน ไปทำงานแล้วข้าจะไปทำงาน เช็ดมือก่อน
เอ๊ะไปลองซื้อแล้ว
รอไผ ใจไผมา
เออไปไล่เอา
บาบาบาล็อกเอามา
เจอมันอ่านไว้ไหนอันนี้มาเหอะ
เอาเอาหน่อยแน่มีกินเอามือมาเช็ดมือ หวามมันเป็นมันขนมครกมันเป็นมัน เป็นสีหูสีตาสีหูดัง อืม อืมไปละ
เออคือนี่คนบ้านอ่ะ
เป็นอย่าง
ไอ้จีเยอะกับเจน
วันนี้บอกเก็บปะ มันเป็นอย่างละ
คือนี่เราเป็น
อืมลอง
บ้านอะไร เจน
อืม
เจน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 
ออกโทรทัศน์นั่นน่ะ ออกยูทูบมันหนามันต้องอู้แล้ว อืม อ่ามาอยากกลับไปพี่น้องเราจะไปทำงานแล้ว